ที่งานวันนี้เขาร่วมงานของแดกรุงเนฟค่ะใช่ครับผมก็มันเกลียดมากครับผมตื่นเต้นแล้วก็เรามีโชว์บนเวทีด้วยครับผมใช่ครับผมก็เป็นครั้งแรกร่วมงานกับแบงค์นะครับผมนักแบงค์ครับผมกับโชว์วันนี้เตรียมอะไรมาฝากแฟนโชว์วันนี้บอกเลยว่าเป็นโชว์ที่ไม่เคยไปร้องที่ไหนซึ่งเป็นงานแรกและเป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งครับผมเพลงอะไรครคนนี้น่ารักจังครับสปอยเลยหลายคนอาจจะได้ยินแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง เวอร์ชั่นอะไรยังไงนะครับที่จะมาโชมเวอร์ชั่นแบบเดินแบบแบบว่าสับๆเราเวลาเดินเราต้องแบบมีจังหวะที่แบบปึงป้งปึงป้งปึ้งปึ้งก็จะร้องไปด้วยใช่ซึ่งครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่แบบว่าร้องไปด้วยแล้วก็มีในแบบนางแบบด้วยครับผมก็เห็นฟ้งไปแก้แล้วครฮะปกติใช้ไหมใช้ครับใช้บริษัทก็ใช้อยู่ครับผมบชใช้ทั้งบริษัทเลยมีมีอันอื่นด้วยครับผมก็แบงค์เขาแบงค์ก็ใช่ครับ ค,ะค,ะครับผมก็ฝากงานนี้ด้วยนะครับผมจิสเตอร์สุดหลงเราครับผมไรชีลวินนะฮะก็ฝากร้องด้วยครับผมก็เป็นการช็อปแบบว่าตำนานใหม่นะครับผมเป็นไลฟไส์สไตล์ใหม่นะครับผมก็มาช็อปปิ้งกันเยอะหาแล้วปล่อยเพลงประกอบคุณนี่ไปเป็นไงบ้างคุณนี่นี่หละฮะว่าจะเอามาร้องงานนี้งานแรกแต่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งะครับผมก็เป็นเพลงที่รู้สึกว่าหลายคนชอบนะรู้สึกว่าเป็นเพลงแบบประจำชาติได้เลยบางทีเราฟังเรารู้สึกว่าเอ๊ะนี่เสียงเราเหรอเพราะว่าเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่า สกิลในการร้องเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งครับผมแล้วเป็นเพลงที่แบบว่าใครร้องตามก็น่ารักหรือว่าใครเอาเพลงนี้ใส่ไปในทิกตอกหรือว่าไปวิดีโอใครก็รู้สึกว่าคนนั้นน่ารักแล้วกระแต,ตอแบรับกันแรก็ดีดีสำหรับผมรู้สึกว่าส่วนตัวเราไม่ได้แบบว่าร้องเพลงเพลงขนาดนั้นรู้สึกว่ากระแสตอบรับดีมากๆครับผมหลายคนกแ็แล้วซิงเกิลเดี่ยวของเราล่ะที่ก่อนหน้านี้น้องิก็ปล่อยออกมานานซิงเกิลเดี่ยวของผมนะครับผมจริงๆตอนนี้แบบทำเพลงสต็อกไว้เยอะมากและมีเพลงหนึ่งที่เราชอบมา,มากๆแต่เรารู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะเป็น เพลงที่สองที่สามเราหาเพลงแรกที่เป็นมันยังไม่โดนใจว่าเป็นเพลงแรกอ่ะมันจะมีเป็นเพลงสองเพลงสามแต่ถ้ารู้สึกถ้าไม่โดนใจจริงอาจจะเอาเพลงที่สองมาเป็นเพลงแรกก็ได้ครับไม่มีอะไรแน่นอนเนาะไม่มีอะไรแน่นอนแต่หนูมีอะไรแน่นอนแล้ะครับหนูรอติดตามเออแอบสปอยไปเนี่ยเออสปอยไปแล้วสปอยไปแล้วแต่เพลงน่ารักมากครับผมปฏิตกดานไหมครของหนูฮะของผมน่าจะอีก ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งครับผมเพราะว่าเพลงแบบหลายอย่างครับผมแต่เองหนูแล้วเร็วนี้แน่นอนเขาอนเมก่อนเขาเรียกว่าอะไรเขงหนูเป็นฟิลแบบว่าเดี๋ยวจะออกมาเรื่อยๆเลยใช่ต้องหัวนานๆออกทีเพราะว่าเราร้องเพลงไม่เก่งแต่พยายามนะครับไดมีขอทักษะอะไรเขาหรือเปล่าคะขอทักษะสอนให้ฟังอนสอนร้องหน่อยสอนภาษาอะไรหรือเปล่าคะเคยให้หนูสอนร้องแต่สุดท้ายก็ลืมมันเหมือนมันจะอยู่ในอินเนอร์ของตัวเองครับผมหนูก็บอกว่าตั้งใจร้องเพลงซีเฮียแต่ว่า เวลาเราร้องเพลงมันจะมีเทคนิคการร้องเยอะมากแต่เราก็พยายามแบบว่าร้องเป็นสไตล์ตัวเองมากที่สุดครับผมคุณครูวันนี้เขาดุไหมคะสอนร้องเพลงนียไม่ไม่ดุเลยฮะใจดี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 เขาก็จะบอกว่าไม่รู้จะสอนอะไรเพราะมันเขาเรียกว่าอะไรเป็นคาแรคเตอร์ของตัวเองในการร้องใช่แต่เราก็ต้องฝึกว่าเทคนิคนั้นเราจะเอื้อนเสียงขนาดไหนอะไรเงี้ยจริงเฮียเอื้อนได้สองสามสี่จังหวะเอื้อนได้แต่เฮียยังไม่ได้โฟกัสขนาดนั้นก็ล้องตามสไตล์ไปก่อนเลยร้องเปกันเป่าไปเนาะคุยอีกนานเลยฮะแต่ก็ เรื่อแสดงว่าเป็นปีหน้าไม่ได้ปีหน้าผมน่าจะปีหน้าปีหน้าต้นปียังไม่ได้จ้งกัดว่าระยะไหนครับผมเดือนไหนครับผมคือแฟนเตรียมรอครับตอนนี้ได้ได้ผมก็รอเหมือนกันแท้จริงๆ,งๆก็อยากฟังเพลงมันมีหลายเพลงมากฮะผมมันเราสต็อกไว้เพื่อทําเป็นอัลบั้มอะไรเงี้ยมันก็จะมีเพลงที่เราจริงเอ็มวีจริง,รงทั้งบ้างหรือว่าทําเป็นออดิโอขึ้นมาอะไรเงี้ยครับผมต้องรอติดตาม เล่ิงเกแต่ละเ,เพลงปล่อยไปแล้วมันกนระแสตอนรับมันดีมากๆเนี่ยพี่สิรรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับดูเลยผมต้องผมดีฮะดีไงการที่กระแสตอบรับดีต้องรู้สึกดีใจอยู่แล้วครับผมเพราะว่าแต่ละเพลงที่เราทามามันไม่ได้ซ้อมกันแค่เดือน2เดือนกว่าจะทํานู่นทานํานี่โปรเซส์นี่มันเยอะมากก็อยากให้ทุกคนบอกว่าฟังแล้วก็แชร์เยอะแล้วก็เอาสามารถไปรงติสก์ได้หรือว่าเอาไปร้องโคเวอร์ได้ครับผมเรารู้สึกดีใจอยู่แล้วที่ทุกคนฟังเพลงของเราครับยิ่ง เอามาร้องตามงานอย่างเงี้ยร้องตามได้จะเป็นอะไรที่แบบโอ้หเจ๋งมากๆก็แฟนให้กำลังใจมันไม่ได้มีแบบแดงขึ้นมาแบบจริงๆแบบแฟนๆให้กำลังใจแบบติดแรนหรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้ทำให้เราแบบมีแรงขึ้นมามีแรงครับมีแรงแต่น่าจะเป็นตัวผมเองมากกว่าครับเพราะว่าไม่ได้ถนัดร้องเท่าไหร่แต่ก็ฝึกไปเรื่อยๆครับผมแล้วอย่างนเวลาตองเริมเติมตนุนมีครับเรียนเรียนเรียนสำหรับเรียนเรียนไว้เล่น,เน,เนด้วยแล้วก็เรียนไว้สำหรับเพลงด้วยครับผมจริงๆมันต้องซ้อมแบบเยอะมากๆสมมติว่า ให้คิดเลยถ้าผมเลือกเพลงนี้มาแล้วเนี่ยผมต้องใช้ระ,ระยะเวลาซ้อมกว่าคนปกติแน่นอนเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่แบบว่าอยากทาให้มันออกมาดีที่สุดเกเี่ยต้อง้คอนเสิร์ตใหญ่งานใหญ่มากคอนเสิร์ตใหญ่อันนั้นอันนั้นยังเผาเผาแต่ถ้าเป็นซิงเกิลเดี่ยวเราจะตื่นเต้นเข้าใจความรู้สึกตอนหมอนอิงแบบเดบิวต์เลยอเออ ไปถึงงานไหนฮคงานโชว์อซเดียวเดียวเดี๋ยวต้องดูกันครับผมว่าผมจะมีโชว์ไหมหรือว่าหนูจะโชว์อะไรว่าจจะไม่มีโชว์ก็ได้แต่เรากลับไปเชิญรางวัลถูกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวดูกันนะว่าจะมีเชิญรางวัลจริงๆพอตอนท้ายที่ตอบมาแล้วมีความตื่นเต้นเพราะว่ามันจะขึ้นเป็นทีใหญ่ที่แบบว่าราชมังคลานี่เลยครับก็คำถามแรกหนูลุยเฉลดฉายเลยหนู๋ยวยังกำลังใจเดี๋ยวนะคือคนถามแรกคุณโยนไปให้ให้ใช่เพราะว่าเพราะว่า ผมคิดว่าผมไม่น่าโชว์นะครับผมในวันนั้โยนดกันโยใช่เราก็ส่งส่งพลังให้หนูไปเลยใช่กแสดงว่าหนูมีโชว์พิเศษเราก็ต้องติดตามกันน่าจะมีผมก็อยากให้มีเพราะว่าถ้าหนูมีโชว์ก็จะเป็นอะไรที่เลิศเลิศ เป็นเกียรติมากเลยครับผมที่แบบว่าได้เป็นเคสที่ได้มาร่วมงานครับผมวันที่สองใช่ไหมฮะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่สุดจริงๆได้เห็นเคปบ็อปหรือเห็นศิลปินที่เราแบบเคยติดตามคอนเทมมาอะไรอย่างนี้ครับเตรียมตัวอะไรบ้างครับที่ได้ไเตรียมตัวเตรียมใจตื่นเต้นอย่างเดียวเลยก็ก็ก็สู้ๆครับผมเตรียมใจไว้คืออันนี้ชัดเจนแล้วว่าจะไม่ได้เห็นคุณชองอยู่โชเขาเซตเลยไปทีเนี่ยพี่ทักผมก็เริ่มคิดแล้ว เป็นโชว์พูดได้ไหมโชว์พูดแบบเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันฮะเดี๋ยวดูกันฮะว่าจะมีไหมจะบอกอันนี้ก็จะออกเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของไทยเลยใช่เดี๋ยวมี DMD Land ครับผมโปสเตอร์สวยมากนะครับวันที่13มกราคมครับผม,มอบอกเลยว่าก็เป็นอีกอย่างที่ต้องคิดเดยอะเหมือนกันเพราะว่าไม่รู้จะโชว์อะไรกับหนูแล้วครับผมแต่ก็จะมีเด็กๆในค่ายหรือว่าคนอื่นๆที่มีเพลงหรือว่ามี งานต่างๆครับผมที่จะมาแบบงัดกันความสามารถของเด็กๆครับผมผมไม่รู้ว่าจะงัดขึ้นไหมแต่ก็ต้องหาอะไรใหม่ๆงัดขึ้นมาครับมีคนไหนในค่ายที่เราอยากแจมนอกจากหนอยากแจมนอกจากหนูจริงๆยังไม่ได้รู้จักในตัวเด็กเจนสดีขนาดนั้นแต่รู้ว่ามีคนร้องเพลงเพราะมากๆหลายคนครับผมจะได้เห็นจะได้เห็นแน่นอนผมแอบแต่ว่ารีเสิร์ชมายร้องเพาะอะไรเีแน่นอนว่าร้องเพาะกับผมแน่นอนครับผม ไม่หมายถึงจะได้เห็นซีไปร่วมแจมกับเจนสามันต้องมีนะมันต้องมีแต่ก็มีบวกกับเจน2รวมบ้างเจนสาบ้างหรือว่ามีแบบว่าเจนที่มีความแบบในกลุ่มที่มีความค่อนข้างหลอ่อค่อนข้างเซ็กซี่อะไรเงี้ยอาจจะมารวมตัวกันเอิชื่อเลยดีกว่าเอิชื่อก็น่าจะพวกอายุเยอะฮะรอได้รอดูครับผมแล้วรอติดตามรายละเอียดได้ครับ